สวัสดีครับ ก็คือแบบเมื่อวานผมก็ได้อัพเจ้า Air Defense อีกหนึ่งอันไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ดูยังดูไม่ได้ โอ้โห ตี hard mode นะครับ บอกเลยว่า hard mode นี้แบบน่าจะยากกว่าโหมดธรรมดาเนาะ อุ้ย เสียงอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ผมต้องเล่าเลยนะ คือ เมื่อวานนะครับ ผมซักเสื้อใช่ไหม ซักผ้าแหละ ไม่ใช่ซักเสื้ออย่างเดียว ซักผ้าผมไปซักตอนเที่ยงนะครับ แล้วผมก็ลืมไปเลย เพราะว่าแบบซักแล้วมันต้องทิ้งไว้สักพักนึงก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะเก็บ คือแบบมันไม่ได้แบบเข้าปุ๊บปั่นเสร็จเลย มันก็รอสักชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งผมก็เลยกะคิดว่าแบบจังหวะที่ผมลงไปเนี่ย ก็เก็บมานะครับ แต่ว่าผมลืม ผมซักตอนเที่ยงนะครับ <laughs> แล้วคือผมนึกได้อีกทีตอน ตอน ตอนผมอาบน้ำจะนอนนะครับ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะ <laughs> ซักตอนเที่ยงเก็บตอนสามทุ่มนะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆ ก็โอ้โห ผมว่าคนข้างๆเขาคงงงนะครับว่าไอ้นี่นี่ซักอะไรนานขนาดนี้นะครับ อืม โอเคครับ เราจะตีบ้านหลังนี้แล้วกันนะ ด้วยวิธีการระเบิดกรุงศรีแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ยิงตรงนี้ แล้วก็ส่งกรอบบินกันต่อไปนะครับ โอเคครับ เหมือนจะไม่ไปทางที่เราต้องการสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับ ยังไงครับ เส้นทางที่ โอเค ดีนะครับ Stone Slammer มันเปิดทางข้างในไว้ให้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับ โอ้ my god เปิดทางข้างในมันก็ยังมาข้างนอกนะครับ อืม ฉลาดเกินคาด โอเค กลับเข้าไปข้างในแล้ว ก็เอา Town Hall ด้วยก็จะดีมากนะครับ สวยๆเลยครับอย่างนี้ บึ้ม เดี๋ยวรอ Warden เลือดเต็มแล้วก็จะยอมแพ้นะครับ โอเค สวยงามครับ ต่อ ซึ่งผมต้องหาอีกแปดล้าน ผมไม่รู้จะหาไหวหรือเปล่าครับ ถ้าหาไม่ไหวก็เดี๋ยวอัพ Royal Champion นะครับ ไม่ก็ Queen นะจ๊ะ โอ้แล้วถ้าอัพ Queen นี้ เหนื่อยเลยนะ ไม่ ไม่มี Queen ใช้นะครับ อันนี้ก็คือแบบน้ำมันมันเยอะจนเกินต้านนะครับ ต้องจัดอะเยอะขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะจัดก็จะเป็น Fireball แล้วผมก็เอิ่มยิงส่งเข้าไป กดเลยแล้วกันจบๆ โอเค น้ำมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ บ้านนี้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีน้ำมันเนาะ เราเน้นหาน้ำมันไปด้วยนะครับ เพราะน้ำมันนี่โดนปล้นค่อนข้างยากกว่า แล้วก็หาค่อนข้างยากกว่าเหมือนกันครับ โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ออก อุ้ยแต่ว่าเดนผมโดนไปครึ่งหลอดเลยเหรอ ช่างมันนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอุ้ยโอ้ย เกือบจะโอเค แต่ก็ไม่โอเค เนี่ยผมงงว่าทำไมมันถึงมีไม่เท่ากันวะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ งงไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็ตีเลยนะครับ สดๆ ผมก็จะยิงไฟร์บอลมาตรงนี้ละกันนะครับ อะบึ้ม และระหว่างนี้ผมก็จะใช้กรอบบินของผมนะครับ เก็บงาน ซึ่งส่วนตรงนี้ โอ้ ตรงนี้น่า <laughs> ตรงนี้น่าใช้ไฟบอลกว่าอีกนะครับ ไม่เป็นไรโอเคครับ รอรออีกสักนิดนึงนะ เดี๋ยวมันก็จะได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้เราแล้วนะครับ โอ้ แต่ผมเสียเนี่ยแหละ วาร์เดนนะครับ คิดว่านะ หรือวาร์เดนยังไม่นอน น่าจะยังไม่นอนมั้ง น่าจะเหลืออีกปิ่มๆ ใช่ไหม เอานอนแล้วครับ นอนก็นอนไปนะครับ ผมก็จะง่วง เราก็หากันต่อไปนะครับอืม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  นี่มันอยู่ข้างในนะครับ มันก็ลำบากนิดนึงนะ จริงๆเราก็มีน้ำยา ไม่ลำบาก ไม่เป็นไร เราจะมาเจอจนบ้านแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้บ้านโหดด้วยนะครับ โอ้ไม่เป็นไรฮะ ตีต่อหอได้นะครับ ถ้าทรงนี้ เดี๋ยวเล็งดีๆก่อนนะ โอเค ลองปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ เช็คพวกกับดงกับดัก ก็ไม่มีนะครับ พอไม่มีกับดักปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามตัวสี่ตัวน่าจะเพียงพอนะผมว่า เรียบร้อยนะครับ เพียงพอตามที่ผมคาดการไว้ โอเค กดออกเลยละกัน ตอนนี้เรามีสามล้านห้าแล้วนะครับ ซึ่งเรามีในนี้อีกแน่นอน อีกสามล้านกดออกมาครับ เราก็ต้องการอีกแค่หนึ่งล้านกว่าๆนะครับ เราจะอัพ Air Defense กันเลยละกันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ โอเค หลังนี้ได้อยู่ ก็ลุ้นให้มันสามารถ ระเบิดเปิดกำแพง ให้ได้นะครับ มันจะไม่ได้เนาะ แย่จัด แล้วก็ใช้ยาจำแล้วกัน เข้าไหม เข้าไปไหม โอเค เข้ามาอยู่นะครับ เข้าแล้วอย่าออกนะ เข้าแล้วอย่าออกนะครับ นี่ไง เอาเรื่องจัดจัด โอเค ออกก่อนนะครับ โดนจ่อไหมโดนจ่อน่ากลัว น่ากลัว โอเค อีกแค่หนึ่งไม้นะ ผมคิดว่าก็จะจบแล้วนะสำหรับ Air Defense ผมลืมสร้างเพิ่มเลย ไม่เป็นไร โอเค ต่อ อ่า หลังนี้นะครับ อยู่ในกำแพงเยอะเลย โอ้ my god ต้องเจาะเหรอ โอ้ย ลำบากว่ะ เอาไว้ข้างนอกไม่ได้หรือไง ทำไมต้องใส่เข้าไปในกำแพงด้วย ฟ้าฟื้บ ฟ้าฟื้บ อ่า ยัง อุ้ย มันอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี้ โอ้ my god โอเค หลังนี้น่าจะง่ายเลยนะ อย่างเงี้ย เราเห็นน้ำมัน แล้วเราก็ยิงน้ำมันนะครับ จบจบ เพียง โอเค โดน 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 สวยงาม โอเคครับ เหมือน Archer Queen จะเดินฝั่งนู้น เราใช้ กอบลินฝั่งนี้ มันจะได้แบบ ตัดกันพอดีนะ โอ้โห โอ้โห โดนลุมยิง ไหวไหม ไม่ไหวแน่นอน เรียบร้อยครับ โอเค แต่เราได้มาแล้วหกแสนก็เรียบร้อยนะครับ เพียงพอสำหรับการอัปเกรดกันแล้วนะครับ นี่ อัพ Air Defense ทีเดียว สี่ อันไปเลยนะครับ อยากโดนฝั่งแบบฟากฟ้ามาโจมตีว่ะ <laughs> นี่เท่จัดนะครับ อัพ Air Defense ทีเดียวหมด และระยะเวลาก็ไม่ค่อยห่างกันด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวขอจัดให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ เพื่อความหล่อเท่ของผม นี่ถ่ายรูปด้วย Air Defense สี่อัน รวยจริงๆนะครับ อัพพร้อมกันแม่งเลยนะ ขอเช็คก่อนนะครับ อีกสี่ชั่วโมงนะ อีกสี่ชั่วโมง Air Bomb อัพเสร็จก็คิดว่าจะไปอัพ Royal Champion ไม่ก็ Queen นะครับ เผินๆผม อ่า ไม่น่าทันอยู่ดีอ่ะ อันนี้ผมคิดว่าผมจะแลกเป็นหนังสือแหละนะครับ เนี่ย Book of Hero ซึ่งเดี๋ยวนะ ขอคำนวณก่อน Book of Hero หนึ่งเล่มราคา หนึ่งพัน เท่ากับซื้อ Builder Potion ได้สองขวด Builder Potion หนึ่งขวดได้ ห้าสิบสี่ ชั่วโมง ห้าสิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับกี่วันอะ วันกว่าๆนะครับ ไม่ สองวัน เท่ากับว่า สองวันก็เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมง สองวัน หก ชั่วโมงใช่ไหม เท่ากับว่า Book of Hero เนี่ย ก็จะเท่ากับ เพราะตอนนี้ผมอัพ ถ้าผมจะใช้อัพ Archer Queen Archer ผมหกวัน โอเค Book of Hero คุ้มกว่านะครับ ถ้าจะซื้อ ก็จะได้ประมาณ หก วัน นะครับ หก วันใน หนึ่งพัน แต้ม แต่ถ้าผมใช้เจ้า Builder Potion เนี่ย สองขวด ก็จะได้เป็น สี่ สี่วัน สิบสอง ชั่วโมง หก วันก็ยังเยอะกว่านะครับ แถมถูกกว่าด้วย อันนี้มัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สำหรับ Builder Potion เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพเลยแล้วกันนะครับ หมายถึงตอนอีกสี่ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ก็แลกมาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าผมมีไหมนะครับ น่าจะยังไม่มีเนาะ โอเค ไม่มีนะ แล้วก็แลก Book of Hero มาก่อนเลย นั่นก็หมายความว่าผมอัพเสร็จผมก็ต้องไปปล้นต่ออีกแล้วเนี่ย Oh my god <laughs> Oh my god จริงๆ ผมแลกได้สามเล่มด้วยนะเนี่ย แต่อ๋อ แต่มันจำกัดแค่สองเล่มเนาะ เอ๊ะ ผมงงนะ ราคา Book of Hero ในนี้ หนึ่งพันสามร้อย แต่ทำไมราคาในเรทถึงแพงกว่า ดูดิ พอเป็นค้อนใช่ไหม มันแพงกว่านะครับ หรือเพราะมันเป็นค้อนว่ามันเลยแพงกว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ What ทำไมอ่ะ เพราะว่าน้ำมันมันหายากเหรอ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผมมีนี้ด้วยผมยังไม่แลกเลยนะครับ ก็เอาไว้ก่อนละกัน ยิงแลกอันนี้เลยแหละ เพราะในนี้คุ้มสุดแล้วผมว่า Builder Potion นะครับ Builder Potion กับเจ้าอันเนี้ยคุ้มสุด เพราะตอนนี้ค้อนผมก็แบบ อ่ะ ค้อนอันนี้ใช่ไหม ผมซื้อได้หนึ่งอัน ทุบแล้วเสร็จเลย อ้าว ก็ดีนี่หว่า แต่มันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่อะ เมื่อนี้หกวันใช่ไหม อันนี้มันได้ห้าอัน อ่ะไม่ดิ เออ ใช่ ห้าอันนะครับ ห้าอันมันวันละสองวันหกชั่วโมงครับ ห้าก็สิบวัน ก็สิบวันมันก็มากกว่าแล้ว แต่อันนั้นก็บวกกับค่าที่เราไม่ต้องหาน้ำมันเนาะ ก็อาจจะดีคนละแบบ เอาผมแลกค้อนด้วยอ่ะ ก็คือเดี๋ยวผมอัพควีนเสร็จ